เรื่องของเ,อเรื่องของไม้อัดเนี่ยตัดโครยให้เผื่อนะครับไม้โทรนะครับไม้โทรเนี่ยถ้าเราต้องการขนาดกีนเท่าไหร่นะครับเราโครเพื่อความว่าเนี่ยเพื่อจุดห้าก็คือซึ่งเศร็จความยาวเพื่อหนึ่งเศร็จ ครับอันนี้คือเฉพาะโครงนะครับอันนี้ตัวโครงนะนะจับอย่างนี้คือถ้ากาเปินวันอย่างที่เราทำแต่เราจะทําการปิดไม่อ่ัดอย่างอันนี้เนี่ยเราของเราเนี่ย40ของเราจะเป็น50 55.1นะครับ้55.1เพราะว่า40 54.6บวกเป็น5เป็น55.1ความสูงดเ12.7นะครับ จ็ดสิบสองสิบเจ็ดเราจะต้องซอยไม่อ็บนะครับอันนี้เผื่อไปเก้าปีก็ได้ตัวเลขก็ได้ตรงๆนะเผื่อไปเก้าปีก็จะต่อยไม่อ็บที่ห้าสิบหกนะครับไม่แอ็บตรงนี้เราจะต่อยที่นะครับห้าสิบหกนะครับแล้วก็ความสูงตอยที่ตับที่เจ็ดสิบสองสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองสิบเจ็ดนะ เราจะทับเราจะใช้ไม่กับอย่างนี้ในการทับซึ่งมันมีหกแผงเราจะต้องใช้เท่ากับหกเท่ากับหกแผ่นะครับเท่ากับหกแผห้าสิบห้าจุดหนึ่งเราจะทับเป็นห้าสิบหกเพื่อไปเป็นเกศหรือเจ้าตีนหรือเกศการเพื่อเนี่ยก็คือเราจะใช้ประโยชน์ปีตรงจากโรงงานเราใช้ประโยชน์ปีตรงจากโรงงานไปทำการเข้าหัวซอยให้ข้างเป็นตรง เพราะไม่มีช่างคนไหนที่สามารถที่จะยิงแผงเหมนที่เรายิงแบบนี้ยไม่มีช่างคนไหนไม่มีใครนะสามารถที่จะยิงแผงแล้วปิดไม่อัดได้เรียบเนียนแบบนี้ไม่มีใครสามารถที่จะเลยยกเว้นว่างงาน,นั้นทำแบบหยาบๆหน่อยคือทำแบบพอใช้ได้สมัยโกรนแต่สมัยพ่อผมทำเนี่ยเขาจะซอยไม่อัดแล้วเขาจะตัดไม้ทากาวแล้วตอกกระปูเข็มตามไม่อัด การยิงแผงฟุริเจอร์มีอยู่สองแบบคือแบบยิงโครงกอดกับแบบยิงโครงตาม่หัแต่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ช่างจะใช้หลักการยิงโครงแบบที่เรากำลังเรียนยิงโครงกอดแล้วกูุไม่อักตามรวดเร็วเป็นลาาน้อยเพราะว่าเราเห็นโครงกอดกรุไม่หักนะครับแต่มันจะ จะส่วนใหญ่จะเป็นการยิงเฉพาะแผลสี่เหลีย่ยมสี่เหลี่ยมที่เรายิงเนี่ยเรา,ายิงโครมก่อนเลยแบบนี้แล้วก็ค่อยลร่มไม่อัดแต่ถ้าเกิดแผลกิสระเป็นคอมเตอร์รูปตัวเอเป็นวงรีเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนั้นเนี่ยเราตัดไม่อัดให้ได้รูปแล้วกินโครไล่ตาอินโครตามีการใช้เราอาจจะใช้ขนาดไม่อัดกินเป็นแบจริงแล้วเราแค่มาขัดแต่งให้ได้ตามไม่อัดก็สาม,มารถที่จะใช้งานได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แทงสี่เหลีย่ยมเนี้ยในการทําแบบนั้นมันจะชาการที่เราจะยิงเอาโครงมาตัดิีตาม์ไม่นักมันจะชาและไม่มีใครสามารถที่จะยิงแล้วเสมอยิงแล้วเสมอแบบนี้ไม่มีใครทําได้จึงต้องมีการใช้เครื่องเลื่อยในการปรับตัดต่อยเพื่อเกิดความเทียงตรงและได้ชามีเครื่องเลื่อยมีเครื่องมือเท่านั้นที่ทําได้นะครับจึงมีการเผื่อแผ่ มีการเผื่อแผงออกมาเพื่อให้เครื่องมันกินเพื่อให้เครื่องมันกินกินแล้วทาให้ไม้มันเสมอกัรไม้มันเสมอกัรเสมอการแบบนี้ถ้าเราจับยินบางทีโอกาสตรงนี้หลุดตรงนี้โค้งตรงนี้เลยอะ่ะมันดีนะและวันนี้ถามว่าแล้วทําไมผมต้องซอยไม้ให้มันเกินห้าสิห้าจุดหนึ่งเพราะต้องการตั้งใจนะเป็นการตั้งใจให้ให้ฝี เปการตั้งใจให้ส่วนที่เกินตรงจากโรงงานเนี่ยมันเลยออกมาจากโครงมันเลยออกมาจากโครงของเราเลยออกมาเพื่ออะไรเลยออกมาเพื่อมันวิ่งไปตามรั้วซอยเครื่องเพื่อให้ฝักนี้มันตรงฝักนี้ยื่นมาแล้วเนี่ยเราใช้ตัวนี้เข้ารั้วตอยมันจะกินข้างนี้ประมาณหนึ่งใเรื่อยหรือสองจุดห้ามิลเนี่ยมันจะทำให้ข้างนี้ตรงเมื่อข้างนี้ตรง เราก็ได้ไกด์ข้างนี้รายการซอยอีกข้างหนึ่งเพื่อมาตัดข้างนี้ให้ตรงตัดข้างนี้ให้ตรงการนันเราก็จะได้เพะที่ตรงชักสองต้้งแล้วอันนี้มีในข้อสองนะครับมีข้อสองมันจะตรงสองข้างแล้วนี่คืออาขั้นตอนที่หนึ่งคือซอยข้างหนึ่งข้างที่ยื่จเสร็รงงานให้ตรงแล้วเมื่ออีกข้างตรงแล้วเราก็มาซอยด้านนี้ให้ตรงเหมือนกันค่อยมาจับฐานตัดแล้วตั้งตัดต้งนี้ได้นะครับ การยืดปีจึงยืดสลับจึงยืดสลับอย่างนี้ฝั่งนี้ด้านนี้คือยืดด้านนี้นะครับแต่พอด้านนี้ยืดด้านนี้หรือไม่ยืดก็ได้เพราะเรามีแขอยู่เรามีที่ยืดอยู่แล้วหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าที่ยืดเพราะต้องการให้ให้ท่านตัวยืดทั้งสอง้าเพราะว่าถ้ายืดทั้งสอง้าโอกาสที่ท่านจะยืด น้อยกว่าโอกาสที่ท่านจะยืดน้อยกว่ากันนะมันมีน้อยถ้าเกิดท่านยืดน้อยกว่ากันมากกว่ากันไม่มีปัญหาแต่โอกาสที่ยืดอย่างนี้มีเป็นอย่างนี้ด้านนี้ด้านนี้โผล่ด้านนี้หดแต่พออีกด้านหนึ่งท่านยินไปแล้วอย่างนี้ด้านนี้เสมอด้านที่โผล่โอกาสอย่างนี้มีดังนั้นแก้ปัญหาด้วยการยืดท่าเดียวเข้าใจนะสี่งที่ท่านกำลังจะทำเนี่ยกำลังจะยืดเนี่ยคือยืดท่าเดียวเพราะเป็นไกด์ในการปรับตัวให้ตรง เพราะไม่มีข่านคนไหนสามารถที่จะยิงโครงแล้วเอามาปิดแล้วได้เรียบทั้งสีด่ด้านดีจึงใช้หลักการคือโครงทั้งสี่ด้านเพื่อให้สามารถที่จะปรับตัดรอยด้วยเครื่องมือเครื่องมือก็ไปในการใช้ถ้าใบคมๆหน่อยหินนิ้วก็อาจจะตีสัมสิบสี่สิบฟันก็ได้ครับไปหินนิ้วก็ไปหกสิบไปแปดสิบประมาณเนี้ยัดตัดแล้วมันไม่อะมันจะไม่ค่อยดี ถ้าไม้โครงก็ไปสามสิบสี่จิบประมาณนี้นะครับเดี๋วยวไปนะเอ็แชผมไปค่อยคลแล้วไม่เป็นไรเราจะได้เรียนรู้แบบอหละอันนี้เราตัดแต่เราใช้ไม่เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดีเ๋ยวค่อยเกี่ยนนะครับอาสามารถแล้วไม้อัดเราจะยืมไม้อัดเนี่ยไม้อัดเนี่ยเราจะตัวไม้อัดเราจะยืมยังไงก็จะกำหนดยังไงในการซอยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบ อธิบายกับไม้อัดไม้อัดนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนเดิมอ่าน,นี่สมมว่าไม้อัดหนึ่งแผ่นนะครับอันนี้ไม้อัดหนึ่งแผน่นนะไม้อัดหนึ่งแผน่นถ้าเราถ้าเราต้องการผมองเห็นเฉพตะอยู่เท่านะั้ท่านก็ได้เห็นภาพท่านขึ้น <laughs> เราเอายืมตอบให้หน่อยจริงๆริตอบแต่ทรับไม้อัก่เราก็อธิบายกับไม้อักนะแต่เดียวแต่ว่าเดี๋ยวตรงนั้นตรงนั้นคนจะเยอะแต่แล้วก็อาจจะมองดูไม่ทั่วอธิบายตรงนี้นะครับนี่คือว่าไม้อัดหนึ่งแผ่นนะครับไม้อัดหนึ่งแผ่นส่วนใหญ่ถ้ามันฉากมาจาโรงงามแล้วนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยเราเรียกว่าตรงจาโรงงามนะครับฝั่งนี้ก็ถือว่าตรงจารงงานนะครับดังนั้นถ้าเราซอยถ้าเราทับสู้เสื้อผ้าต่างๆาเนี่ยเราซอย60เหรือ5 0เอ็ โซอย,อยางไง้ซยเตี่ยวแต่ยังมีตรงจากโรงงานให้ใช้ประโยชน์ได้บอเข้าใจนะเข้าใจนะม,มันมีตรงจากโรงงานโซ่ตา้าแต่เวลาท่านโซยแต่ขึ้นมันเบี้ยวอะ่ะอันเนี้ยห้ามเอาไปทำปีให้เอาตรงจากโรงงานเสมอไปทรับปีปีตควนที่ยืดออกจากแหงเพราะมันตรงนะครับอ่า ตอยสแผ่นเดียวแล้วถ้าสามแผ่นละ่ะตอยสาแผน่นตอยสามแผ่นอันนี้หนึ่งนี้สองซอยสาแผ่นอันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ใช้เป็นปีกไม่ได้ที่จะใช้ปีกได้คือมีหนึ่งมีสองใช้เป็นปีกตรงจากโรงงานส่วนอันนี้เป็นไม่อัดรออันนี้ไม่อัดหลักไม่อัดหลักคือต้องการให้ยืดปีกออก ตัวไม่อัดรองเนี่ยก็คือไม่ต้องการยืดปี่เราสามารถใช้ไม้อัดหลักในการยื่นออกข้างหนึ่งแล้วเอาไม้อัดรองปยย่นอีกด้านหนึ่งด้านนี้นะประโยชน์ของไม้อัดที่ตรงจากโรงงานเนี่ยก็คือใช้เป็นไกด์ในการปรับต่อด้วยเครื่องเรื่อยอันนี้ที่เราสอนอย่างนี้เพราะเราเราจะปรับไองด้วยเครื่องเลื่อยบ้างก็ปรับด้วยเราเตอร์บ้างก็ปรับด้วยแท็กตอร์บ้างก็ปรับด้วยเครื่องมืออื่นๆแต่ถ้าเครื่องเลื่อยอย่างนี้ให้ยืดสี่ นะครับอ่าต่อไปถ้าเกิดว่ายิงสี่ละ่ะอาไม่ใช่ยินซอยสี่ล่ะเออซอยสีย่ทั่วญ่จะเป็นตู้รอยตู้รอยลึกสามสิบก็ได้สี่แผงตอสามสี่ตรงจากโรงงานก็ยังมีอยู่ต่ออันนี้เป็นไม่อัดหลักอัดหลักอัดรรงอัดตรอ,อ,อถูกคู่เลยก็ยังใช้ได้ยังใช้ได้เสมอถ้าเกิดว่าซอยแล้วเดียวนะนแล้วไม่ดี ส่วนที่ตรงจากโรงงานเลยทำไงไม่มีส่วนที่ตรงจากโรงงานเลยสร้างกี่ปลองสร้างกี่ปลอมเช่นเช่นตวนิดเดียวเราก็วัดจากนี้มาสิบเซนวัดจากนี้มาสิบเซนซอยไม้ตรงตรง,ตรงมาสิบเอ็ดเซนจากเสมอนี้กับเสมอนี้แล้วก็ต่อตะปูส่วนที่ตรงจากโรงงานยื่นออกจากแหนแล้วเข้าครก่อยเดียวกันได้ไหมครับบางคนมีแต่ไม่อห็อย่างเงี้ยมันไม่ตรงเราก็สร้างสี่ปลอม สร้างปีกสร้างปีขึ้นมาเองเพื่อทาการสอนที่พอเข้าใจนะทีนี้เแล้วถ้าเมื่อกี้ได้อธิบายแล้วว่าถ้าเป็นไม้ที่มันไม่ใช่สีเหลียมเป็นรูปอิสระก็ยิ่งโครงตาอันั้นก็พยายามตัดไมาให้ได้ขนาดแล้วก็ยิงโครงตามแล้วขัดแต่งตามนะครับอทีนี้เรามาดูนะไม้อัดเราเนี่ยจะต้องซอยเท่าไหร่ห้าสิบห้าเมื่อกี้อันนี้ก็ต้องซอยห้าสิบหกนะครับ เป็นเราเราจะต้องซอย56ในอัดก็จะซอยนะครับ56คูณ7บต่อ10เจ็ดเท่ากับ6แผ่นอันนี้เราเปรียบซอยเลยเราเปรียบซอย,อยเลยและก็อันนี้เจ้าหน้าที่เราเคยดูด้วยอันนี้เราซอยทิ้า5มิลให้ให้เลยนะให้ให้ผู้วกรมซอยด้วยจะได้รู้ว่าไหนทิ้า5มิลอะไรอะไรเป็นแบบไหนนะอ่ะทิ้า5มิลเนี่ย จะใช้นะสิบห้ามิลเนี่ยจะใช้ในการทำตา,าทำกรอบลิ้นชักทำโครบาลประตูทำท็อตู้ทำพื้นตู้นะส่วนสิบมิลก็อาจจะใช้พื้นลิ้นชักใช้หลังตู้ก็ได้นะ,ะพวกไม่อดบางคนอาจจะเคยเคยแต่แลอะอันไหนใช้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับสิบห้ามิลโครบานประตูตัวลิ้นชัก ตัวขาตู้พวกนี้เราจะใช้15นะครับอันนี้คือ15มิลนะครับดังนั้นเราจะต้องซอยไม่อัขนาดนี้เท่ากับ6และก็ซอย15มิลเนี่ยขนาด5.6คูณ2 3 2 15เท่ากับ1นะเท่ากับ1แล้วจากนั้นเราจะทําการ,รตัดตัดซอยเฉดตัดแล้วประกอบตินตู้เมื่อประกอบประกอบเมื่อริ่ประกอบแล้วเนี่ยก็จะมาเกตัวตูวต้เทียม้า ล้วจะได้ประกอบสุวภรพพร้อมเลยตัวธรรเดี๋ยวจะให้วิธีการเก็บอีกเยอะอยู่พอสมควรนะครับที่ภาน่าจะได้ประกอบทั้งต่อไปวันนี้แต่เบื้องต้นอยากจะอเอาอย่างนี้ให้ท่านกินแผลกินเศษตอไม้เศษไทรเร็จอัไอกไว้โรกาวให้หน่อยมาเก็บสู้เทาพานะแล้วเดี๋ยวน่าจะได้ประกอบต่อย่างเดียวกันนะอย่าลืมนะครับว่าการที่เราจะตอไม่อักผู้ดีโกรซอยเกิน โดยเกินเพลที่เราทับไว้เพื่อปล่อยปีกให้ยืดออกไว้เป็นไกด์ในการปรับต่อยนะครับการที่เราจะยิงเพงอะไรก็แล้วแต่ถ้าเผลนั้นมีการไม่ปะหน้าไม่ปะหน้าเพราะอะไรเพราะเราเอาไปจิตลามินตนงามทุกวันนี้มาอย่างนี้ติดลามินตน,น,นิดหมดเอาไว้ลามินตติดหน้าติดหลังคืออะไรหมดมันไม่เห็นปะหน้าไม่มีปะหน้าก็ให้เผื่อการทับเพงไปปิดเลยแล้วก็ค่อยส่อยแต่ถ้าจนมีปะหน้าทำเท่าเดิม แล้วก็ตอยตอยเสร็จแล้วปักหน้าเข้าไปใหม่ก็ได้เท่าเดิมนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปทําการตั้งเครื่องนะครับตั้งเครื่องเพื่อตอยไม่อัดยิงโรงนะครับ